เจ๊ยังกินน้อมื้อนี้แม่ใหญ่
แม่พรสิเฮ็ดหมกปลาเด้อจ้าสิตำเครื่องมันเด้อจ้านี่
ใส่เบิ่งมันมีหยังแหน่อ้าว
มีพริกจ้า แล้วก็มีตะไคร้ แล้วก็หอมแดงจ้า แล้วสิแม่พรสิโขลกร่วมกันเด้อจ้า
สิหมกปลายังแหละยาย
หมกปลานิลให้พ่อใหญ่กินจ้าแม่พรสิโขลกเครื่องแหละเด้อจ้า เด้อจ้า แม่พรสิใส่ปลานิลตัวนี้จ้า ตัวนี้คือเครื่องในไก่เด้อจ้า แม่พรโขลกเทีเดียวใส่สองอย่างจ้า ตัวนี้หัวปลีจ้า พ่อเวียงนะอยากกินทั้งหมกไก่อยากกินทั้ง หมกปลาเด้อจ้าแม่พรก็เลยเฮ็ดวันนี้แม่พรสิได้ ใส่น้ำปลาเด้อจ้า พ่อเวียงเราบ่กินปลาร้า ใส่น้ำปลา แต่แม่พรก็ใส่จักหน่อย ใส่อย่างละหน่อยเลยจ้ะ แม่พรก็คนนะเด้ออันนี้หมกไก่เด้อจ้าใส่หัวปีพร้อม ตับไก่จ้ะ แม่พรคลุกข้าวใส่แต่เด้อจ้าคลุกพริกที่ตำมาละจ้ะ อันนี้ปลาเด้อจ้า อันนี้นะไก่จ้า วันนี้แม่พรก็สิหมกปลาสักก่อนจ้า นี่ก็ห่อหมกปลาใส่ใบยอนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดจ้า แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ใบแมงลักนะคะ นี่เสร็จแล้วจ้า ทีนี้ตามด้วยห่อหมกไก่นะคะ ใส่ใบมะกรูดนะคะ หมกปลาด้วยจ้า อันนี้หมกไก่จ้า บ่ต้องใส่ใบย่อ อันนี้แม่พรหมกไก่จ้า หมกเครื่องในไก่เลยจ้า ใส่หัวปลีจ้า แล้วเด้อบัดนี้จ้า อย่างละสองหมกอยู่ของสายยายจ้า อยู่สองตายายนะจ้า เฮ็ดง่ายๆ จ้า พรแล้วเลยจ้า อันนี้หมกปลา อันนี้หมกเครื่องในไก่ อันนี้ห่อหมกปลา แม่พรนึ่งใส่บ้านนอกเฮาก็นึ่งค่ะ ใส่หวดซิกเด้อจ้า เอาหมกปลาลงก่อน แล้วก็ตามด้วยหมกไก่จ้า แม่พรไปนึ่งกันเด้อจ้า มาเด้อ มากินนำกันเด้อ เวียงบ่กินต้มไข่เด้อมื้อนี้ พ่อเวียงกินหมกปลาหมกไก่จ้า ตอนนี้แม่พรสิขายหมกปลาเด้อจ้ะ นี่จ้า หน้าตามันเป็นจังซี่ละจ้ะ หาปลาซิวบ่ได้ แม่พรก็เลยเอาปลานิลมาหมกจ้ะ นี่คือหมกปลาเด้อจ้ะ หมกปลาจ้ะ แม่พรซิมเบิ่งกันเด้อ มันยังฮ้อนอยู่เด้อ แซ่บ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  มาเด้อพ่อเวียงเอ้ย แซ่บกว่าหมกปลาซิวเด้อ บัดนี้แม่พรจะขายเบิ่งหมกเครื่องในไก่ให้เบิ่งเด้อจ้า บัดนี้ อันนี้คือเครื่องในไก่เด้อจ้ะ อันนี้หมกเครื่องในไก่จ้า หมกใส่ปีเด้อจ้า แม่พรกินเบิ่งกันเด้อจ้า มาเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า อันนี้ก็แซ่บจ้ะ มีแต่อันแซ่บๆ มาเด้อพ่อเวียงเอ้ย กินข้าวเด้อ หมกไก่หมกปลา มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ก็แซ่บ แกงหน่อไม้จ้ะ ใส่เห็ดหูหนู แซ่บๆ มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย หมกปลานิลก็แซ่บเลยจ้า ไอ้ยอบ้านเฮาน่ะ โอ้ย อ่อนๆ จ้า แซ่บๆ แซ่บแซ่บ เด้อจ้า อันนี้หมกเครื่องในไก่ ใส่หัวปลีนำจ้ะ มีแต่แนวแซ่บๆ มาเด้อ มากินนำกันเด้อค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ